เตือนคนปลูกองุ่นอย่าหาทำน้องตายเรียบเลยนะคะทุกคนวันนี้นะ ก็ดูหน้านะคะ หน้าซีดหน้าจางหน้าจืดนะ ไม่แต่งหน้าอะไรเลยนะคะ ก็จะพามาดูนะคะน้องนะใน โรงองุ่นตรงนี้นะ มีทั้งหมดอยู่ 10 ต้นนะคะ น่าจะแบบ มีชีวิตอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนี้ที่เหลือก็คือแห้งตายนะคะ คืออากาศร้อนมากแล้วก็ดินตรงนี้ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอุ้มน้ำเนาะเหมือนเป็นดินลูกรังดินทรายอะไรพวกนี้เนาะ เราก็ต้องปรับปรุงนะคะนี่ คือแห้งตายนะ ให้น้ำไปน้ำมันก็อยู่ไม่นานเนาะ แล้วก็แห้งเร็วมากนะ อุณหภูมิแบบ 40 องศาคือร้อนมาก 40 44 อย่างเงี้ย คือช่วงนี้ก็แบบเริ่มลดแล้วเนาะ เริ่มใกล้จะเข้าหน้าฝนละ แต่น้องก็ไม่รอดแล้วนะคะ นี่เราก็ สามารถซื้อดินนะคะที่อุดมสมบูรณ์มาลงก่อนที่เราจะปลูกได้นะคะทำให้ ดินของเขาเนี่ย อุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็ ปรุงดินเพิ่มอีกเนาะ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าเราจะแก้ไขยังไง เราตั้งใจจะทำให้สำเร็จ ก็อันนี้แค่ 10 ต้นเนาะเหมือนทดลองอะทุกคนอย่าหาทำก็คือถ้าทำได้ก็คือทำให้มันแบบดีไปเลยเนาะอันนี้โรงที่2นะคะ เรามีอีกโรงหนึ่งอีกโรงหนึ่งก็โอเคอยู่แต่โรงนี้เนี่ยมันแบบเจอแสงแดดเยอะแล้วมันอยู่ไกลน้ำด้วยแล้ว เหมือนแบบมันไม่ค่อยอุ้มน้ำนะคะ ดินตรงนี้แบบ นั่นแหละก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ การ ปรับปรุงการทำฟาร์มองุ่นใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตแน่นอนในอนาคตนะคะ อันนี้ ถือว่าเป็นการทดลองเนาะไม่เป็นไรนะคะ